สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ Europa League Play-Off นัดแรก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างมิดทิลแลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างคูพีเอสคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนาม MCH Arena
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 3 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตู เสีย 4 ประตู วันนี้ทางด้านมิดทิลแลนด์ทีมดังจากเดนมาร์กของกุนซือโทมัส โทมัสเบิร์ก ผลงานในรอบที่ผ่านมาพวกเขาฝ่าด่านเอาชนะเฟรดริกสตัดมาได้สำเร็จ ส่วนสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดเพียงแค่อุสมานดียาว ที่เจ็บเท้าหักหมดสิทธิ์ลงสนามรายเดียว นอกนั้นแกนหลักยังอยู่ครบ นำทีมมาโดยเดนิลคาสติโยและอาราวชิมชี คอยขับเคลื่อนแดนกลาง สนับสนุนคู่กองหน้าอย่างมิเกลโกกอซาและอาดัมบุกซาที่พร้อมลงล่าตะข่าย มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนคูพีเอสกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 5 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตู เสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านคูพีเอสทีมตัวแทนจากฟินแลนด์ภายใต้การทำทีมของยาโกวิส เกมนี้ถือว่าพร้อมสมบูรณ์แบบ เพราะไม่มีนักเตะเจ็บ หรือติดโทษแบนให้กังวล ขุมกำลังแดนกลางมียาโกออกซาเนนและเยรี่วูติไลเนนคอยคุมจังหวะเกม ส่วนแดนหน้าฝากความหวังไว้ที่เปเตรีเปนาเนนและออตโตรูออปปี้คู่หูตัวความหวังในการทำประตู ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อน เกมนี้เป็นนัดแรกที่ได้พบกัน เกมนี้ต้องบอกว่าเจ้าบ้านมิดทิลแลนด์ดูเหนือกว่าค่อนข้างชัด ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ ฟอร์มการเล่น รวมถึงคุณภาพของผู้เล่น โดยเฉพาะการเล่นในบ้านที่มักทำได้ดีเสมอ ขณะที่คูพีเอสแม้จะเข้ามาได้ถึงรอบนี้ แต่ต้องยอมรับว่าประสบการณ์ในเวทียุโรปยังน้อย และศักยภาพทีมก็ดูเป็นรองพอสมควร มองมุมไหนก็ยังเชื่อว่ามิดทิลแลนด์มีโอกาสไล่บี้กดดัน และเอาชนะไปได้ไม่ยาก เปอร์เซ็นต์ที่มิดทิลแลนด์จะชนะอยู่ที่ 70% เปอร์เซ็นต์ที่คูพีเอสจะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า มิดทิลแลนด์เปิดบ้านชนะคูพีเอสไปด้วยสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการ UEFA Conference League โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเฟรดริกสตัด คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเซลเฮิร์สปาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตู เสีย 6 ประตู วันนี้ทางด้านคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ เกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ชีคดูกูเร่ ไดชิคามาดะ มาเทอุส ฟรังชา และชาดี้ริอัตที่เจ็บทั้งหมด แต่ถึงจะมีตัวเจ็บหลายรายก็ยังไม่น่ากังวล เพราะนักเตะที่เหลือถือว่าพร้อมลุย โดยแนวรุกนำโดย ออสโซเน่ เอดูอาร์ดที่จะยืนหอกล่าสกอร์ พร้อมได้เจซูรุนรักษาคี และโรแมนเอเซ่ช่วยสร้างเกมรุกอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเฟรดริกสตัดกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 8 ประตู วันนี้ทางด้านเฟรดริกสตัดตัวแทนจากนอร์เวย์ สภาพทีมถือว่าพร้อมเกือบเต็มร้อย จะขาดก็เพียงวาลเดมาเบิร์กโซ นายทวารวัย 24 ปีที่ยังเจ็บอยู่รายเดียวเท่านั้น ส่วนคนอื่นๆ อยู่กันครบ ขุมกำลังแดนรุก มีโยอาเนสเบียทาลิต และเฮนริก สโคกโว จับคู่ล่าตะข่ายเหมือนเดิม ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อน เกมนี้เป็นนัดแรกที่ได้พบกัน เกมนี้ต้องบอกว่าเกมนี้คริสตัลพาเลซคมอยู่หลายขุม ไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง หรือมาตรฐานทีมที่เหนือกว่าเยอะ บวกกับผลงานช่วงหลังที่กำลังมั่นใจสุดๆ ทั้งการดับลิเวอร์พูลหรือบุกแบ่งแต้มเชลซี เกมรับก็ดี เกมรุกก็ดุดัน บรรยากาศทีมกำลังมั่นใจสุดๆ ส่วนทางด้านเฟรดริกสตัดฟอร์มหลังหลุดแพ้มา 2 เกมติดแบบเละเทะ โดยเฉพาะเกมโดนมิดทิลแลนด์อัดรวม 1-5 ดูแล้วเกมนี้เจอแรงกดดันจากเจ้าบ้านไม่น่าต้านไหว มีสิทธิ์โดนยำเละเทะ เปอร์เซ็นต์ที่คริสตัลพาเลซจะชนะอยู่ที่ 72%เปอร์เซ็นต์ที่เฟรดริกสตัดจะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 18%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะเฟรดริกสตัดไปด้วยสกอร์ 3-0 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการ Conference League รอบ Play-off เลกแรก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างชัคทาร์โดเนตสก์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเซอร์เวต คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตี 1ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสตาดิโอนมิเชสกี้อิมเฮนรากาเรมานา เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านชัคทาร์โดเนตสก์ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 2 นัด เสมอ 3 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตู เสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านชัคทาร์โดเนตสก์เจ้าถิ่น ที่ตกรอบมาจากยูโรปาลีก สภาพทีมก็ยังมีปัญหาตัวเจ็บอยู่พอสมควร ตัวหลักที่หายไปแน่ ๆ ก็คือลัสซาน่าตราโอเร กองหน้าตัวเก่งที่เจ็บยาวมาตั้งแต่ต้นฤดูกาล แต่โดยรวมแล้วนักเตะที่เหลือก็ยังพร้อมลุย มีทีเด็ดอยู่ที่เนเวตันยืนค้ำแดนหน้า และเออร์ฮอยซูดาคอฟ คอยคุมเกมกลางสนาม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนเซอร์เวตกันบ้าง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ 1 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตู เสีย 10 ประตู วันนี้ทางด้านเซอร์เวตตัวแทนจากสวิตเซอร์แลนด์ สภาพทีมถือว่าพร้อมแทบเต็มร้อย จะขาดก็เพียง ดาวิดดูลิน กับอเล็กซิส อันตูเนส ที่ยังเจ็บอยู่รายเดียวเท่านั้น แต่เกมนี้พวกเขาจะกลับมาใช้ชุดใหญ่แบบเต็มกำลัง โดยฝากความหวังในการรุกไว้ที่มิโรสลาฟ สเตวานโนวิช อาบิเลชาโล และเคยานวาเลรา ที่จะคอยสนับสนุนเจเรมี่ กิเยเมนันกองหน้าตัวเป้า ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมาหนึ่งนัด ผลคือเจ้าบ้านชัคทาร์โดเนตสก์ชนะ 1 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 4 ประตู เสีย 0 ประตู เกมนี้ต้องบอกเลยว่าชัคทาร์โดเนตสก์ได้เปรียบชัดเจน ทั้งมาตรฐานทีมที่เหนือกว่า และฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งสุดๆ เพราะ 15 เกมหลังแพ้แค่ครั้งเดียว และเก็บชัยไปทั้งสิ้น 10 นัด ถือว่าโหดใช้ได้ แถมเกมนี้ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองอีกด้วย มีแรงฮึดเต็มที่แน่นอน ตัดภาพมาที่เซอร์เวตฟอร์มนอกบ้านไม่นิ่งเลย พลาดท่าถึง 2 ใน 3 เกมหลัง และยังแพ้ทีมร่วมลีกมาอย่างยังบอยส์แบบขาดลอยด้วย ดังนั้น โอกาสที่เจ้าบ้านจะกดขาดค่อนข้างสูง เปอร์เซ็นต์ที่ชัคทาร์โดเนตสก์จะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่เซอร์เวตจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 15%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า ชัคทาร์โดเนตสก์เปิดบ้านชนะเซอร์เวตไปด้วยสกอร์ 2-0
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ